อรุณทาบทองผ่องฟ้าทั่วพระสุธาอบอุ่นอายฟ้าเคลียคลอ เรื่อเรื่องดูงามอารามจริงหนอมวลไม้ชูช่อกิ่งคอร้วนต่างสลางตา ดอกทานตะวัน เจ้าเอ๋ยรุ่งเช้าเจ้าเงยดอกงามขึ้นเชยอุสา โลกพลันพลิกตื่นจากห่วงนิทราแจ่มใสเริงราเมื่อคราอรุณหมุนอุทัย ทั่ววัดวาอาราม ทั่วเขตนิคามเหลืองงามยามองใกล้ไกล สีจีวรทรงอันสดใส ออกโปรดสัตว์ไปให้ชนพ้นบาปกรรมเคย อรุณจะรุ่งรุ่งแล้วทั่วแคว้นเพลิดแพรวสู่วันไม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเลยมืดมิดเหลือเอ่ยออกมาชมเชยแสงแห่งบุญ ทั่ววัดวาอารามทั่วเขตนิคามเหลืองงามยามองใกล้ไกล สีจีวรทรงอันสดใส ออกโปรดสัตว์ไปให้ชนพ้นบาปกรรมเคย อรุณจะรุ่งรุ่งแล้วทั่วแคว้นเพลิดแพรวสู่วันใหม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเลยมืดมิดเหลือเอ่ยออกมาชมเชยแสงแห่งบุ
เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมทาน จากวัดพุทธปัญญา เมืองโพโมนารัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาพบกับท่านสาธุชน อีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้ที่วัดพุทธปัญญา อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างมาก อาตมา ก็มีผลกระทบคือเสียง เริ่มจะหายไป เหมือนที่เคยเป็นมาปีที่แล้ว ถ้าหนักๆก็คือจะหายเงียบไป ได้มาฟื้นเพราะว่าฉันใบชะพลู แล้วก็มะนาวขิง ที่ท่านอาจารย์ ดร.พระมหานรินทร์นรินโทได้ทำถวาย ช่วงนี้ก็เริ่มมาอีกแล้ว หมายความว่าเสียงก็ไม่ค่อยดี และอาการปวดหัว ส่วนพระภิกษุหลายๆรูป ก็เริ่มได้รับผลกระทบต้อง ฉันยาดักไว้ก่อนก็มี นี่ก็คือเรื่องของอาการป่วยไข้ ซึ่งมาได้เป็นธรรมดา เวลาที่อากาศมันเปลี่ยนจากร้อนแล้วก็ลงมาเย็น อากาศทะเลทรายจะร้อนสูง พอตกแล้วก็ตกลงมาเลย ที่ร่างกายบางทีรับไม่ไหว ก็ต้องป่วยไข้เป็นธรรมดา วันนี้จะคุยกันเรื่องกิเลสตระกูลโทสะ กิเลสตระกูลโทสะ ซึ่งโทสะตัวที่เล็กที่สุด เราก็เรียกว่าปฏิฆะ ปฏิฆะก็คือหงุดหงิด อึดอัด ขัดเคือง โกรธง่าย หาความสุขไม่พบ เห็นอะไรก็ขวางหน้าขวางตาไปหมด เรียกว่ากิเลสโทสะตัวที่มันเล็กสุด เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายหรือว่าโกรธง่าย แสดงออกมาแบบง่ายๆเร็ว แต่ถ้าว่ามันอยู่แค่นั้นก็ผ่านไปเร็ว ที่ต่อไปก็มันอาจจะ มาพัฒนาโตขึ้นเรียกว่าโกธะหรือกุทะ อุทธาตุในการเสียดแทง คือมันมาแทงใจ มันใหญ่กว่าตัวนี้ มันใหญ่กว่าปฏิฆะ คือแทงเจ็บ ที่เขาใช้คำว่าเจ็บใจนัก <laughs> จากเหตุนั้นเหตุนี้ ถึงขั้นที่ว่าเจ็บ ถูกคนอื่นว่าเอาเจ็บ ถูกคนอื่นกระทำมาเจ็บ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของโกธะ แทงใจใจที่ถูกเสียดแทง คือเกิดความเจ็บปวด เจ็บปวดที่มาจากความไม่พอใจซึ่งหนักกว่า ไม่พอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ เกิดความไม่พอใจขึ้น แม้แต่บางอย่างเรื่องเล็กๆเคยพบพระผู้ใหญ่บางรูปที่ท่าน เคร่งครัดเรื่องทำความสะอาด เวลามาทำวัดเช้าเนี่ยท่านจะมาตรวจซะก่อน นั่นคือใช้นิ้วไปเขี่ยบนโต๊ะหมู่ ถ้าใช้นิ้วไปเขี่ยบนโต๊ะหมู่มันเป็นรูป หรือเป็นตัวหนังสือ ก็เราต้องเรียกพระมาด่าหน่อยไม่ใช่อบรม <laughs> ด่าหนักเลยนะ เรียกว่าเจ็บใจ เจ็บใจโดนชิง มีลาภมียศสรรเสริญสุขแต่ถูกชิงไปนี่ก็เจ็บใจ แต่ว่าเจ็บใจในฐานะถูกพลัดพราก ถูกคนรักถูกพรากไป พอได้ทราบข่าวมันก็เจ็บแปลบ แล้วก็สุดท้ายก็ถึงกับนำไปสู่การฆ่ากันอะไรกัน นี่คือโกธะ ทีนี้ต่อไปก็คือโทสะ โทสะ โทสะก็ใจพัฒนาไปถึงอยากทำลาย คือจะพูดก็ตามจะคิดก็ตาม จะแสดงออกใดๆก็เฝ้าที่จะทำลาย เช่นเราพูดให้เสียหาย หรือว่า ฆ่า ทุบตี ตรงนี้ก็มาจากโทสะ ยิงเองไม่ได้จ้างมือปืนไปยิงทิ้ง นั่นก็คืออาการของโทสะ หรือว่าจ้างนักเลงตีหัวให้หน่อย หรือชกปากให้สักนิดเนี่ยพวกนี้มาจาก โทสะ คือมุ่งไปสู่การทำลายตายซะได้ก็ดี พ้นทางนี้ไปได้ซะได้ก็ดีอะไร นี่ก็เป็นโทสะ ต่อไปก็อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็คือ อุปนาหะ ผูกโกรธ ผูกเลย ผูกความโกรธคือ ไม่หยุดจะโกรธตลอดไป <laughs> คือจะโกรธตลอดไปไม่หยุดคือผูก ผูกคือไม่ให้หลุด อภัยไม่มีนะ อุปานาผูกโกรธไว้ พยาบาท พยาบาทนี้อาการผูกโกรธหนักขึ้น นะเพิ่มความเกลียดความชัง และตัวสูงสุดก็คือจองเวร อาจจะถึงเรียกว่าจองเวรกันถึงชาติต่อไปก็มี ชาตินี้ไม่ดีชาติหน้าก็ไม่ดีด้วย อันนี้เรียกว่าเป็นระดับจองเวร ที่นำมากล่าวก็เพื่อที่จะให้ดูว่า ของเรามันหนักอยู่ตัวไหน อยู่ขั้นไหน อยู่ขั้นปฏิฆะหรือเปล่า อยู่ขั้นโกธะอยู่ขั้นโทสะ อยู่ขั้นอุปนาหะนั่นอีกตัวหนึ่ง อุปนาหะผูกโกรธว่างั้น อุปนาหะผูกโกรธ แล้วก็พยาบาท เรียกว่าเจอที่ไหนอยากทำลายแล้วเวร ก็แค่ว่าไม่มีการดีกัน ไม่มีการอภัยกันเด็ดขาดเรียกว่าจองเวร อันนี้ก็น่ากลัวนะกิเลสตระกูลนี้ นั้นที่โลกปั่นป่วน การฆ่ากันการทำร้ายกัน ทุกอย่างทุกแบบ ก็มาจาก กิเลสตระกูลนี้ทั้งหมด มาจากกิเลสตระกูลนี้ ที่เข้าไปอยู่ในใครแล้วก็ไม่เกี่ยวกับชาติใด ศาสนาใด เกิดแล้วก็แสดงอาการต่างๆออกไปได้ อย่างน่ากลัว พระสงฆ์ได้ คนผู้มีเกียรติทั้งหลาย ถ้ามันเข้ามาสิงสถิตแล้ว ก็ยากในการถอดถอน แล้วเวลาเจอศัตรูกันแล้วก็เรียกว่าไม่มีการหยุด เรียกว่าจองเวร วันนี้ก็ อาการไม่ค่อยจะดีนัก <laughs> เหมือนกับคนอื่นเขา เมื่อเจอความหนาวเข้าเนี่ยตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ 59 องศาฟาเรนไฮต์ หนาวเยอะทีเดียว คือว่าพออยู่ได้มันจะ70 เวลาที่เขาเปิดแอร์จะเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้ลงถึง 59 องศาฟาเรนไฮต์ ก็ลงต่ำมากทีเดียว แต่ว่าทั้งง่วงด้วย <laughs> ก็มันมากันครบเลย มีปวดหัวด้วย มีง่วงด้วย เสียงแหบด้วย มาเป็นชุดเลยนะ ถวายเป็นชุดเลย สังฆทานชุดใหญ่ไปเลย วันนี้ก็พูดหลัก ให้ทุกท่านได้เข้าใจกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เข้าใจว่ากิเลสน้อยสุดก็คือปฏิฆะ โตขึ้นมาก็เรียกว่ามันแปลกใจ แล้วก็จากนั้นก็ เป็น โทสะ คือพร้อมจะทำลายทิ้ง เมื่อโทสะ ผ่านไปแล้วก็ยังไม่หมดอุปนาหะ ผูกโกรธพยาบาท อาฆาตจองเวร <laughs> มาเป็นชุดใหญ่ ถ้าชุดใหญ่ต้องเป็นอย่างนั้น <coughs> เรานั่งสมาธิกันเนาะ มารู้จักกิเลสกัน 4-5 ตัววันนี้ เรานั่งสมาธิกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังบริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง เจริญพรโยมกัลยาว่องทิพย์ของกา จากประเทศอังกฤษ ไม่ทราบว่าเวลานี้เวลาเท่าไหร่ ของอังกฤษ นี่ก็ดูทางเฟซบุ๊ก โยมสุนิตวงศ์สุเทพโยมจิรารัตน์ เกียรติสันติคุณโยมจิรารัตน์เกียรติสันติคุณ โยม พรพันธ์เบรดเล่ โยมอุบลอินทวงศ์ โยมเอกพลพุ่มบัว โยมอุบลอินทวงศ์ ที่สวิตก็เหมือนกันเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตก โยมก็ไออยู่ยังไม่หายเลยค่ะ <laughs> บางทีก็แถวแถวทางยุโรปเนาะ วันละหลายฤดูเนาะ เนี่ยเอาเรื่องนะแต่มาเสียง ถูกเสลดดัก เสลดมันจะขึ้นมา โยมสวนีบู โยมประพันธ์วงศ์พาณิชย์ โยมตุกรัชดาพร โยมโจ้ยินดี โยมแคนตนา โยมรัตตินัน อาจารย์สาธิตธีรปัญโยครับ โยมจิรสาอลันเปก โยมวาริณีแท้ขอ รักษาสุขภาพนะคะอากาศเปลี่ยนไว ก็ ครั่นเนื้อครั่นตัวกันหลายรูปแล้วล่ะ ตอนนี้ที่อังกฤษ บ่าย 2:18 นาทีโอ้ดีจังเลย คอยประจานเข้มแข็งโดยเร็ว โยมก็อวยพรตรงประเด็นคือมันเพลียๆ <laughs> เจออากาศเปลี่ยนเข้าไปแบบนี้ มันไม่ปกติแต่พยายามทำจิตเต็มปกติ <laughs> ส่วนป่วยก็ป่วยไป ตามเหตุตามปัจจัย วันนี้ก็คงจะจากลา ท่านสาธุชนไปเพียงแค่นี้ ขอทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญในธรรมโดยทั่วกัน เทิน
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม ธัมโม จะวินาโส ธัมโม หเว รักขติ ธัมมจาริง อำนาจใดๆก็ตาม ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี อาธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้นิรันดร์ อาธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักขติ ธัมมจาริง